สวัสดีนะครับ เช้าวัน เสาร์ ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ครับมาแล้วฝากกดไลค์แชร์กดติดตามครับ ตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับงัวงามหลายหลาย มีแต่งามๆนะ หน้าตลาดครับ คึกคักอยู่นะครับอ๋อเอกสารเนี่ย มีหอดใบเอียบด้วยทางคุณนะครับ ดูเบิ่ง งัวหนาแน่นอยู่นะครับ อยู่เนี่ยเอา เครื่องดำนะครับสูง145บวกเลย นมดีนมซีนี่ เบิ่งกันนะ ครับเปิดมา 33,000นะครับ สาวน้อยสูง145นะครับ เบอร์ลึ่งสวยนะครับแดงดีนะครับ 33สนะครับ สาวใหญ่นะครับ โอ้ บ่มีเบอร์นะครับสูง140บวกอ้วนๆอย่างนี้นะ ค่าจักบาทนะครับ
42,000ไอ้
42,000แม่ม่านอยู่ครับ
แม่ม่านครับ
ท้อง7 เดือนแล้ว
ท้อง5 เดือนครับ
5 เดือนพี่น้องครับ ท้องแรกบ่ ครับสาวท้องแรกพี่น้อง5 เดือนนะครับ 42,000นะ แม่ใหญ่นะครับอ้วนๆโครงสร้างเนื้อใหญ่ๆนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
064
064 190 5822เหลืออยู่ตัวครับนี่
ตัวเดียวมาหลายตัวอยู่ครับ
เหลือโอ้เป็นงานมาครับครับขอบคุณครับผม เอาเนาะงัวใหญ่ๆงามๆครับมีอยู่เนี่ย โอ้ สาว F1
ครับผม
สาว F1 นะครับเอาเอกสารครบนะเพิ่งเกิดมี
แม่นครับแม่น
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาว F1 เอาค่าจักบาทนะครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ เพิ่นเป็นลูกสาวเคฟ31
ครับนี่สาย KF31 ครับ
ท้องเลียดกัน
ทองเรียกกันครับ
สีขาว4 เดือน
กำลังเก่า
สูง 157ครับ
157นะครับ เปิดราคาอะไรเป็นไหนเนี่ย
เปิดไว้45,000
45,000มันเอาสารนะ
แต่ว่ามื้อนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ
เอา ต่อได้หลายอยู่
มื้อนี้เปิดไว้45,000นี่ ช่องไหนเนาะครับ
ทางช่องกระปอมครับ
ครับ
ครับ
ถ้า เบิ่งจากช่องนี้เนาะครับเนาะโทรมา
ครับ ครับ
จัดโปร39,000
39,000ครับเอาเฉพาะ FC ที่เบิ้งนะ
เอารถมาใส่เอาหรือขายไปส่งออกค่ารถครับ
ครับ นะครับ
เปิดไป45,000แต่ว่าจัดโปรครับ
นะครับหน้าคอก 39,000
ครับ
นะครับ ถ้าเบิ้งจากFC ของช่องกระปอมนะนะครับ นะครับ สนใจก็โทรมาติดต่อโอ้นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
605
605
0495
0495เป็นไงสนใจโทรมาสนครับ
มาเลยงัวงามครับ
ครับมารวยงัวงามนะครับกับน้อง ครับ น้องครับ โอ้เหมือนนี้ บรรยากาศคุณเฮ็ดใบหนาเนี่ย ครับ แอดมิน บ่ได้ หยุดเดือนหนึ่งนะครับบ่ได้มา4 นัดนะครับ ตลาดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ ชลบุรี ชลบุรีอย่างนี้ ใหญ่ครับ150บวก150บวก นี่ภาพใจเย็นๆวันนี้นะครับ ไปซ่าๆใจเย็นๆนะ โอ้แม่ลูกกัน แม่ลูก แม่ลูก อยากใหญ่ ครับอยากใหญ่ อยากใหญ่ เบิ่งเพิ่นกำลังสิได้กันครับอยากใหญ่เหรอ ดากก้นเป็นก้นนะครับ
เอาเห็นบ่สัตว์
ก้นเป็นก้น150บวก โอ้เพิ่นจ่ายเงินกันตอนนี้ จ่ายเงินกันบ่ เอ้า
มันเกินมันใส่เป๋าเนี่ยก็ได้เด้อพี่เด้อ
<laughs>
เนี่ยเสื้อบ่หนังอะไรดอก
โอ้ ได้กันแล้วครับ มันเป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับแม่ลูก
ค่าจักบาทครับนี่
595ครับ
95เนาะแม่ลูก95โอ้ใหญ่ครับ กล้ามเนื้อ ไปผู้ใดล่ะ ไปแล้วนะครับ 95,000 นั่นนะนี่นะครับใหญ่ๆ
คุยเฮาแล้วพ่อ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092ครับ
092
408
408
2567
2567มาจากไหนครับ
ราชภัฏเลสครับ
ราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับชาโรเดียใหญ่ๆนะครับ95เปิดพูดนะ ค่ายนี่150บวกก็ไม่ใหญ่ครับโอ้โหมือสั่น ว่า 60,000สั่นเปิดมาแม่ลูก งัวใหญ่นะครับงัวงามนะครับ
28,000 20,000ยันเลยเด้อ30,000
เสาเก่า เมียใหญ่นะครับสูง145บวก งัวก็หนาวคนก็หนาวนะครับ ลมตากลมมาเหมือนสอนแบบ งัวใหญ่งัวงามหลายดินะครับ งัวใหญ่งัวงามหลาย สองตัวนะครับ สาวน้อยสูง135บวก เป็นให้ตัวเศร้า สองตัวเศร้าสาม คู่นี้นะครับ ห่างกำลังต่ออยู่นะครับเศร้าสามนะครับ ตัวละ10,000 10,500ห้อยมันสิดันเอา ตัวละ12นะ เครื่องดำเด้อนะครับ
รถ300ก็ง่วงปัน
งัวงามงัวแหละสูงสูง140บวก เอฟหรือเลือดลอย
ตัวนั้นตัวลูกแม่
เอฟหรือเลือดลอยครับนี่
นี่ลูกร้อย
ตัวนี้เลือดลอย อันนั้นเอฟจะตี F1 อันนั้น F1 อันนี้เลือดลอย ขายจะบาทนะครับแบบนี้
ตัวนี้งัวเนื้อ
อ๋อนี่โอ้เนื้อเนี่ย
ตัวนั้นจะเป็นงัวเลี้ยงครับ
โอ้อันนี้อันว่าเนื้อ
ตัวละ 35
ตัวละ35เอาเป็นว่า
เพิ่งเลี้ยงเพิ่งเนื้อ
นะครับต้องเลี้ยงขึ้นเนี่ยอันนี้งวดเลี้ยง ตัวนั้นอาจจะผสมบ่ติดนะ มันเลยขายเป็นเนื้อนะครับ โอ้สาว
หนังสีเทียบไปเลี้ยงบ่อ้วนง่ายดิ
35,000นั่นนะเอา อันนี้งัวเลี้ยงนี่นะครับนี่นะครับหัวโล้นนะครับ ว่าในตีเบอร์ว่าเป็น F1 นะครับ เป็น F1 ว่าในตีเบอร์นะครับ สนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
061
061
076
076
8708
8708นะครับสนใจโทรมาสอบถาม เดี๋ยวมินเบิ่งขาเบิ่งไทยนะ ตัวละ35,000นะครับ35มันมานะครับ เครื่องดำดีนะครับนี่นะครับ ตัวเลือดลอย <laughs> ผสมมาติดเลย ขายเป็นเนื้อนะครับอันสาวนี่งัวเลี้ยงนะครับ งัวเลี้ยงนะแดงดี เอา ครับขอแข้งขอขาดีนะครับส่วนครับขอบคุณครับผม ขอแข้งขอขาดียืนท่าสวยอยู่นะ เวียดนามก็ซื้ออยู่นะครับวันนี้นะครับ โอ้ ร้อยเนื้อ130,000ให้กัน19,000 29,000นะครับ
700 โบ700นี่6
6,000ก็ได้ หาเวียดให้
แพงหัวมึงลูกเลี้ยงขายบ่แม่นเลี้ยงเวียดนี่
โอ้สั่นนะมือสั่นนะครับ
น้อยๆน้อยๆ นี่ เอาสอง แพงบ่ ไอ้บ่ โอ้ยนี่น้อยๆลูกเลี้ยง
16,300
เป็นกัน500ก็ขายบ่ขายไป
16,500 16,500 16,500 สูง135บวกไทยกลางสูง135นะครับแม่ลูก เดี๋ยวก็ขายลูกทิพย์เดี๋ยวก็ขายลูก2,000 1,500เดี๋ยวเวียดนามก็ขายลูก1,500ครับ ตามสเต็ปฟอร์มเก่า14กับ15
นี่ตัวนี้14ตัวนั้น
อีเท่าเต้าบวช15นะครับ สาวน้อยสูง135นะครับ โอ้ยนะครับ
ได้ตัวได้หมดทุกตัว
ครับ
แม่มันตัวใหญ่เลยเด็ก
สาวเท่าโบสสวยๆนะครับ ถ้ายืนสวยอยู่นะครับ ผู้ใดมักสายเท้าโบส เปิดมา15นะครับ สาวเท้าโบส ครับ
ก็ได้เป็นพันสองพัน
สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนุ่นแม่
09
09
868
868
25
25
802
802
จ้าห้อยตาพยากจ้า
น้ำหอยตะพยัคฆภูมิวิสัยพี่น้องนะครับ
สนได้เป็นพันสองพันหมดเลย
นะผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ เส้นทางกลับพยัคฆ์ ครับ
งามอยู่ดอกจ้าแม่นะ
เอาขาดตกน้ำเลี้ยงนิดนึง
ขาดีขาดีรับประกันทุกอย่าง
นะครับ
อันนี้รับประกัน
ประกันตำหนิภายนอกนะครับ
แล้วพยากตรงนี้ได้เหรอพยากนะ
นะครับ พยักหน้าเชือกทรง เพิ่นใกล้ๆนะครับเขตพยัคฆ์ทรงฟรีเพิ่นว่านะครับ15ต่อได้อีกนะฮะ <laughs> ส่งฟรีความอยู่แถวพยัคฆ์ขากลับบ้านนะครับ นะครับ นะครับ อยู่เขตใกล้ๆก็นะครับสนใจ
ในห้างเจ้าได้
ครับ เดี๋ยว มันครับแสงเริ่มมาแล้วถ่ายยากมุมนี่นะครับ สาวน้อย เหลือจักตัวนะครับบัดนี้32นะ นี่นะครับ แม่ก็งามอยู่เด้นะครับ สูง127บวกครับ32แดงดี ครับ
แม่ลูกครับ
ใส่เบอร์นะครับ
0904
0904
969
969
452
452นะครับ
ยกได้แยกได้ครับ
นะครับแยกก็ได้
แม่เขาว่าผสมมาแล้วครับ
เอาเจ้าของเก่าเพิ่นว่าผสมมาแล้วเนี่ยแต่ว่าลูกงามๆ ลูกงามนี่
16,500 11,000เอาตัวพี่ 16,500
วัวเลี้ยง
6,000
วัวเลี้ยงวัวเลี้ยง
สองให้สี่
เดี๋ยวเสามาให้4,500นะครับ วัวงามนะครับ16นะครับสาวน้อยนะครับนะ สูง125บวกนะครับ วนมาให้10,000ได้บ่ <laughs> แดงขนาดนี้นะ โอ้ถ่ายสวยขนาดนะครับ 150บวกนะครับ26,600 26,600สวัสดีครับคุณพ่อ ครูมวลชนสเตชันนะครับ เบิ่งท่วมหัวนะครับ26นะครับ26,600ร้อยเนื้อมื้อนี้นะครับ แต่เก่า35,000นะครับร้อยนี่35,000นะครับ มื้อนี้ได้ขายออก26นะครับร้อย35,000นะครับ นะครับ บางตัวก็ได้ขายแพงบางตัวก็ได้ขายถูกนี่ นะครับ ผู้ใดใจออกไว้ก็ได้ขายถูกนะครับ ผู้ใดตั้งการ์ดสูงไว้โดนก็ได้ขายนี่อยู่นะครับ
ชื่อว่ากิน เขาเลย เอาไปชื่อว่ากินไม่เจอ เอานับเป็นฟอดมีดไปแล้วเนี่ยนะ
มื้อนี้งัวประมาณ 70% นะครับ งัวประมาณ 70% นะครับ เวียดนามก็ เข้าหลายอยู่นะครับ ในห้อยในห้างก็พอได้ซื้อกันอยู่แต่ว่าก็บ่ดังเสียงบ่ดังปานใดนะครับ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเอื่อยๆ ได้กันแล้ว ได้กันแล้ว 15,500 นะครับ 15,500 พี่น้อง งัวผอม งัวโครง 150 งัวจ่อย 150 นะครับ 5,500 15,500 นะครับ นะครับ
ตัวไหน ไปไหน
นะครับ งัวจ่อยกับนะครับ ราคากับนะครับ งัวใหญ่ก็พอไปได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นงัวไซส์น้อยๆ ก็หมื่นแค่เลียดนะครับ อันนี้ 150 นะครับนี่นะครับ ไซส์ 150 งัวจ่อยนะครับ 15,500 นะครับ แม่ลูกกับหมื่นแค่เลียด จ่อยๆ แบบนี้นะครับ ได้กันแล้วครับ ซื้อแล้ว ก็จะซื้อกันแล้ว 15,500 15,500 งัวจ่อยกับพอได้ขายนะ ได้ขายอยู่นะครับ ใส่ 3,200 2,000 สั่น <laughs> ในห้างให้ 23 เลย <laughs> 27